โอเคค่ะ น้องจ๋าสวัสดีค่ะ <laughs> ชุดใหญ่กว่าคนหรือเปล่า <laughs> โอ้ชอบสีแดงไม่รู้เป็นยังไงจะอายุมากมาแล้วชอบสีแดงสุดยอดเลยเห็นแต่คนอื่นเขาบอกว่า พออายุมากมาแล้วนึกยังไงชอบสีสดๆป้าธัญวัฒน์เหมือนกันก็ชอบสีสดๆเหมือนกันนะอาบายอ่าช่วงนี้ค่ำแล้วนะคะวันนี้เย็นแล้วด้วยแหละ เย็นแล้วด้วยแหละตอนนี้นะ อ่าทุ่มกว่าๆแล้วด้วยแต่ป้าธัญวัฒน์เพิ่งว่างนะคะป้าธัญวัฒน์เพิ่งว่างก็เลย อ่า ก็เลยมานั่งไลฟ์สดให้น้องๆนะฮะ
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศร
นะคะ อ่า แล้วก็มาเปิดเพลงเพีราะๆให้ฟังด้วย
บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องหมาเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มีฉันตื่นแต่ตอนไก่โหแบกกระบุงลงโตเก็บส้มโอทองดี
ร่าเริงเบิกบานนะคะ วันนี้ป้าธัญวัฒน์จะมากิน
สิพี่
เอสนานะคะ วันนี้จะกินเอสนานะคะอ่าเอสนาสเต็มเซลล์จากประเทศเยอรมันนะคะของครูเรานะคะกินแล้วทำให้ผิวพรรณผ่องใสไม่แก่ใครไม่อยากแก่ต้องกินนะเอสนาใครอยากสวยอยากผิวพรรณอยากอาอยากอายุลดลงมาอีกสักห้าปี ต้องกินเอสนาประมาณสักยี่สิบกล่องก็อายุลดลงมาห้าปีแล้วนะเหมือนป้าธัญวัฒน์นี่นะ <laughs> โอเคนะคะวันนี้ป้าธัญวัฒน์จะกินเอสนากับฮานาตี้ผสมนะคะอ่า กินเอสนา
มา สิพี่ มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอ ทองดี
อยู่ไหนวะกล่องที่ป้าแกะแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่เห็น
นะฉันนานๆเจอแป้งเหงื่อไม่ค่อยแห้งไกลแปลงไกลหวี
ใจแปลงใจ
ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆใจออกทีวี เสียงฉันเหมือนปี๊บบอกบอกคนบางกอกชีก็ย่อว่าฉันเสียงดี อย่า
มานะพี่
ชีก็เหลือเกินพี่
อายาเดี๋ยวแกะไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวหมดเวลาก่อนนะโอเค
ทองดี
ใครอยากหุ่นสวยผิวสวยต้องฮานาตี้กับเอสนากินผสมกันนะฮะอ่า โอเคนะคะน้องจ๋าฮานาตี้กับเอสนากินผสมกันแล้วทำให้ผิวพรรณผ่องใสสวยงามนะคะ แองแต่ละแรงแรง เข้ามาในระบบ TSW นะคะน้องจ๋าอยากสวยอยากสวยอยากรวยต้องมาในระบบ TSW หรือธุรกิจรวยงงในดงเงินนะคะ
มาชิมส้มโอหวานหวานข้าวสารข้าวขาวสาวนครชัยศรี ข้าวปลาพอหากินคล่องผักยาเต็มคลองเงินทองไม่ค่อยมี ทำมาหันหน้าเข้าบ้านฟังเขาเล่านิทานนานๆได้เที่ยวที
เอ้ยไม่รู้ตัดถูกทางแล้วไม่เป็นไรตัดถูกทางได้ผิดทางก็กินได้เหมือนเดิมนะ
มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่ มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอ
นี่นะคะ
ทองดี
อ่าป้าให้วัดจะป้าให้วัดจะใส่ผสมกันเลยนะคะ
นะฉันนานๆเจอแป้งเหงื่อไม่ค่อยแห้งไกลแปลงไกลหวี ฉันกลัวพวกคนบางกอกพูดจาหลอกๆจะให้ออกทีวี เสียงฉันเหมือนปี๊บตอกอคนบางกอกที่ก็ย่อว่าฉันเสียงดี
นี่นะคะ เยาวชนเสียงนี้
อย่ามา เลยพี่ชีก็เหลือเกินพี่
นะคะนี่นะคะอ่า
มาคุยโม จะโดนไอโต
ของดี น่ารักเนาะเพลงมันน่ารักดี โอเคนะคะน้องจ๋า สนใจก็เข้ามาในธุรกิจ TSW นะคะน้องจ๋าอยากกินอาหารอยากกินอาหารเสริมที่มีคุณภาพอยากสวยอยากรวยก็ต้องเข้ามาในระบบ TSW หรือ หรือธุรกิจรวยงงในดงเงินนะคะ อืมอร่อยมากเลยนะคะ ฉันเยี่ยมเลยโอเคนะคะน้องจ๋าสอบถามเข้ามาได้นะในธุรกิจ TSW นะ